แม็ก พลัตตี้ ออโต้เทรดโคราช ทนายนุนะครับรับปรึกษากฎหมายนะครับด้านกฎหมาย นะครับไอศครีมดีเด่นนะครับแล้วก็ไลฟ์สดภาพสวยๆคมชัดเสียงแจ๋วถ้าเสียงสุดยอดนะครับจาก ป๋าจักรนะครับทีมงานป๋าจักรนะครับติดตามตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ติดตามได้ทางแฟนคลับ Academy นะครับ มีงานมีการสนใจนะครับงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ ติดต่อได้นะครับและอีก ภาพนิ่งสวยจากทีมงานอีสานสปอร์ตนะครับ เสียต้นรูปหล่อของเรานะครับใครอยากได้ภาพเป็นพิเศษสกิดได้นะครับวันนี้ ภาพคมชัดนะครับขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับฮาวาน่าสเตเดียมแห่งนี้นะครับคุณเดียว นักบริหารหนุ่มไฟแรง นะครับใจสปอร์ตนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็เป็นฝ่ายสนับสนุนอีกแรงหนึ่งนะครับ ให้อาฟู่ครับครั้งที่หนึ่งได้กำเนิดเกิดขึ้นนะครับโปรดติดตาม ครั้งที่สองก็มีนะอาฟู่ครับรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นU10หรือรุ่นประชาชนหรือรุ่นอะไรก็แล้วแต่คอยติดตามดูนะครับ มาดูกันว่าใครจะเป็นคนเข้าไป ชิงชนะเลิศกับปักธงชัยศรีนรงค์นะครับระหว่าง เดวิดเลอบาสกับ โปรคิก Academy
มาชมรอบรองชนะเลิศคู่ที่2ครับระหว่างโปคิกกับเดวิดเลอบาสครับโปคิกมาในชุดสีน้ำเงินครับเดวิดเลอบาสครับมาในชุดสีขาวครับ ถือว่าโอ้โหถูกคู่เลยครับ คู่นี้นี่ ตัวเต็งระดับต้นๆของรายการทั้งสองทีมครับโคจรมาเจอกันในรอบรองครับ อ้าวรอบมาเลยครับโอ้โห 1-0 ครับ มายังไงครับลูกแรกมาแล้วโอ้1-0ครับ ย้อนหลังไปครับจังหวะนี้ เดวิดเลอบาส บอลทุ่มของเลอบาสครับ เลอบาสย้อนหลังกลับมา เลอบาส ฟาวล์จังหวะนี้ครับกลายเป็นฟรีคิกของเดวิดเลอบาสครับ โอ้ กลายเป็น2-0ไปเลยครับ โอ้เริ่มต้นครึ่งหลังครึ่งแรกมาแป๊บเดียวได้โดนไป2ลูกแล้วครับสำหรับโปคิกครับ เอาละครับถือว่าแม่ กลายเป็นตัวเต็งต้นๆไปเลยครับตอนนี้มาแล้วครับยังไงเลอบาส กลายเป็นบอลออกหลังครับบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ โปคิก มาใหม่ครับเลอบาสครับ เลอบาส โปคิกบังไว้ครับกลายเป็นเตะมุมของเลอบาสครับ เป็นเตะมุมของเดวิดเลอบาส จังหวะนี้ครับไม่ตรงกรอบครับกลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของโปคิก ยกมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของเลอบาส เก็บได้ โอ้โห จังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลทุ่มของเลอบาสครับ กลายเป็นเตะมุมของเลอบาสครับโอ้โหเริ่มต้นขึ้นมานี่กลายเป็นเดวิดเลอบาสครับกดเข้าใส่โปคิกอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับตอนนี้ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของโปคิกครับ เบอร์บาสจับได้ครับ เป็นบอลของเลอบาสแหมบอลออกข้างครับจังหวะนี้ ทุ่มเข้ามา ยิงไกลโอ้ กลายเป็น3-0ไปเลยครับ โอ้กลายเป็นเดวิดเลอบาสครับยิงออกดำโปคิกไปแล้วครับ 3-0 ครับแม่ ก่อนลงสนามนี่ไม่มีใครคาดการณ์แล้วครับสกอร์มันจะมาขนาดนี้ครับ เปิดบอลมาจังหวะนี้ได้ลุ้นครับ เปลี่ยนล้มจังหวะนี้ฟาว กลายเป็นบอลของเดวิดเลบาสครับ มาใหม่ยังไงโอ้โหยังไงครับไปแล้ว โอ้โหมาครับ <laughs> ได้เข้าชิงแน่ๆครับบอลโบก็แบบนี้ สกอร์นำห่าง 3-0 ครับในครึ่งแรกครับนะครับณตอนนี้รอบรองครับ เข้ามือผู้รักษาประตูของ เลอบาสครับ เลอบาส ฟาว ใบเหลืองครับแม่ให้ใบเหลืองผู้เล่นหมายเลข9ของเดวิดเลอบาสครับ มาใหม่ครับเลอบาสเลอบาสมาอีกแล้วเลอบาสมาโอ้โหสามตัวออกมาหาบอลไม่เจอเอา เป็นฟาวโดนมือครับจังหวะนี้ครับ เป็นแฮนด์บอลครับ โอ้โหเซฟสวยมากครับจังหวะนี้อ้าว โดนอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห เป็น4-0ครับ โอ้เป็นการบริหารนักเตะแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับทีมเดวิดเลอบาสครับแม่เก็บผู้เล่นหลักไว้รอบชิงแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้โปคิกมายังไงมาแล้วสไลด์จังหวะนี้ครับ เอาแย่งกันอยู่ <laughs> โอ้จังหวะนี้ครับ เลอบาสมาอีกแล้วครับเลอบาสมาจิ้มมา ไปต่อได้ไปต่อได้ยังไงแหม กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็น
เดวิดเลบาสนำโปรคิกอยู่
เดวิดเลอบาสครับออกนำโปคิก Academy อยู่4-0ครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อกันครึ่งเวลาหลังครับ
รับรู้ทำงานให้ทีมกันต่อครับ ครั้งที่หนึ่ง
มาชมเกมในครึ่งหลังครับ วันนี้น่าจะจบเร็วครับสำหรับคู่นี้ครับสำหรับไม่ใช่คนแถวนี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับเลอบาสยังโหดเหมือนโกรธใครมาครับโอ้ใช่เลยครับ <laughs> รายการนี้มาดุเหลือเกินครับเลอบาส น่าจะเจอกับทีมอย่างบุรีรัมย์นี่แหละครับถึงจะกดเลอบาสอยู่ครับ <laughs> ต้องเจออย่างทีมจากบุรีรัมย์ฮะ <laughs> เลอบาสถึงจะอยู่ฮะ เป็นบอลทุ่มของ อ้าวเป็นจุดโทษ2จังหวะครับ ไปรับครับผู้เล่นส่งบอลคืนหลังครับไปรับครับ ไม่ได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ครับฟรีคิกของ จุดโทษจุดที่2ของไอ้ โปคิกครับ โปคิกโกคิกมายังไง เสียดายอีเลเว่นติดรายการครับแอดโอ้มีหน้าแล้วครับไม่เห็นมาเลยครับแม่ ถ้าอีเลเว่นมานี่สนุกแล้วครับ เลอบาส เจอโปคิกกระแทกมาจังหวะนี้เอาครับเป็นบอลของเลอบาสอยู่ครับ เลอบาส กลายเป็นบอลทุ่มของเลอบาสครับ ทุ่มมาครับ เลอบาสวนไป2รอบแหม่ไม่มีใครครับ แม่ เกือบไปแล้วครับลูกนี้ครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ โปคิกครับ นี่กองเชียร์ของโปคิกนี่ยังส่งเสียงเชียร์อยู่ฮะ แม่เข้ามือผู้รักษาประตูจังหวะนี้ ยังไม่ได้ครับ เป็นฟรีคิกของโปคิกครับ <laughs> พีเกฟุตบอลกับฟามาโนนสูงนี่ยังไม่เตะครับ <laughs> ไม่กล้าส่งครับ <laughs> ตั้ม โอ้ดูฝีเท้าเขาแต่ละคนครับ เดี๋ยวว่างๆเจอกันครับอาทิตย์หน้าครับสำหรับพิมรัตน์กับพีเกฟุตบอลครับ <laughs> โอ้ฝาครับจังหวะนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า หาวันว่างครับสำหรับพิมรัตน์กับพามาโนนสูงนะครับ มาใหม่ครับเลอบาสเลอบาส เลอบาส เลอบาสไม่ได้จังหวะนี้ ทุ่ม มาอีกครั้งครับโปคิกโปคิกโปคิก เปิดมา โอ้ยยังเอาตามตะคุบไปได้ครับจังหวะนี้ เอาออกมาแบบนี้ครับออกมาแบบนี้ตัวไปเลยเหลือน้อยกว่า ฟาวครับ กลายเป็นฟรีคิกของโปคิกครับ โอ้เตะมุมครับจังหวะนี้ครับยังติดเซฟไม่ได้ครับ เอาแล้วครับลูกแรกมาแล้วครับโปคิกครับ1-4ครับไล่ขึ้นมาแล้วโปคิก1-4ครับโปคิก Academy ครับไล่ห่างๆมาแล้วครับ โค้ชต่อของเลอบาสน่าจะโดนไปแล้วครับ <laughs> สั่งการหนักเลยครับรอบที่แล้ว <laughs> กลายเป็นบอลทุ่มของโปคิกครับ บอลออกหลังครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของเดวิดเลบาส กลายเป็นบอลทุ่มของโปคิกครับ เอาแล้วครับเดวิดเลอบาสตัดได้ เลอบาสตัดได้ เลอบาสโอ้โหเซฟไม่ได้จังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลทุ่มของเลวิดเลอบาส ยังไม่ออกครับเล่นต่อครับ เตะทิ้งครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลทุ่มของโปคิก โอ้ยชนคานครับจังหวะนี้ บอลออกหลังไปแล้วครับ โอ้ถือว่าได้ลุ้นเลยครับจังหวะเมื่อกี้เดี๋ยวชนคานเต็มๆ กลายเป็นเตะมุมครับ เตะมุมจังหวะนี้ของโปคิก โอ้ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ครับ โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นโปคิก Academy ครับแพ้ให้กับเดวิดเลอบาสไป1-4ครับ เป็นเดวิดเลอบาสครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับปักธงชัยศรีณรงค์ครับในรอบชิงชนะเลิศกับฟุตบอลอาฟูครับครั้งที่1ครับ
รับรางวัลที่ 3
เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อรอบชิงชนะเลิศนะครับ
เชิญครับเบียซ่าอะคาเดมี่ เรียกบัตร เอาไง วีซ่า เรียกบัตรแล้ว วีซ่าครับดูครับ รางวัลที่3ร่วมนะครับวีซ่ากับโปรคิกนะครับเข้าไปในสนามเลยลูก ไปแต่ น้องเกียรติบัตรครับเชิญเลยครับ
เนี่ยบรรดา
เชิญเกียรติ รางวัลที่3ร่วมนะครับทีมที่1วีซ่าอะคาเดมี่นะครับ รับถ้วยรางวัลของเกียรติบัตรแล้วก็ เงินรางวัลนะครับ จากอาฟูครับ ครั้งที่1